Please welcome to Sakol Voradee U S A. Thank you for your support. Don't forget subscribe, like, share, thumbs up. อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะเด้อ นั่นได้แล้วพี่น้องหม้อก๋วยเตี๋ยวฟดเดือดเดือดลูกชิ้นกระสุกแล้วป่านี้ไปเอามากินกัน ได้แล้วจ้ามาเด้อมาเด้อกินก๋วยเตี๋ยว เนื้อ ลูกชิ้นเนื้อสด แซ่บๆเห็นบ่ เฮาก็กรองเอาเหลือแต่น้ำมันเดือดฟดฟดแล้วพี่น้องเอ้ยเดือดฟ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 ด มาเด้อมาเด้อไผอยากก๋วยเตี๋ยวมามากำพ่วมเดือดฟดฟดสุกแล้วสุกแล้ว เตรียมกินกันเลยจ้า พนักงานเฮ็ดเฝอให้พี่น้องลวกเส้นพุละน้ำก๋วยเตี๋ยวฟดดวงดวงเขาก็สิตักไปเสิร์ฟได้บาดที่นี่พี่น้อง น้องสาวสบายแล้ววันนี้มีคนเสิร์ฟมีคนเอาให้กิน นี่จ้ะคุณสามี <laughs> คือคือว่า พ่อบ้านแม่บ้านอยู่นำกันอันเดียวเลยพี่น้องยากหลายยุ่งหลายพี่น้องเอ้ยกำลังสิเอาไปเสิร์ฟเร็วมามาตามมาคุณผู้ชมมาแล้วคุณผู้ชมมาแล้ว นั่น <laughs> ว่างแล้วพี่น้องว่างแล้วบาทเท่นี่ปะบาทที่นี่น้องสาสิมาจัดการนั่งกินได้จ้ะเด้อคุณผู้ชมถ้วยเฝอคุณสามีจัดแจงมาเสิร์ฟ สิ้นสดๆน้องสามัก มักก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อสดใส่ลงไปพี่น้องเอ้อมักสดๆจังซี่ล่ะข่อยบ่มักลวกบ่มักอิหยังคือผู้ใดดอกพี่น้อง เจ้าผู้ว่าข่อยกินโปมเด้อพี่น้องใส่ปรุงเครื่องพริกป่น ใส่หลายๆโลดพี่น้องแล้วก็เทียมเจียวพี่น้องใส่มันหลายๆโลดมึง มักหอมๆใส่ถั่วงอก แล้วก็ใส่ ใบผักแขวเลื่อยลงไป โหระพาลงไปให้มันหอมพี่น้อง ผู้ใดบ่มักหอมบัวก็บ่ต้องเอาล่ะพี่น้อง พริก เนี่ย ชอดศรีราชาสั่งข่อยใส่อันนี้เอาพี่น้องเอ้ยจวด น้องมักนาวจวดจาดลงไปเลยพี่น้องเอ้ย เอ้ยน้ำมักนาวฟงเข้าตาพี่น้องเอ้ยแสบจวด อ้ายยายยายยายเอามักนาวฟงเข้าตาก็แสบจวดพี่น้องเอ้ยเอาร้อยน้อยเดียวก่อนพี่น้อง หอมอันนี้ก็ถ้ากินกับเอาร้อยสื่อบานได้แล้วพี่น้องมาจวดจาดฟาดบึ้มมาค้นบานนี่ ถั่วป่นข่อยขาดบ่ได้พี่น้องเอ้ยเบิ่งไม้ตะเขียบใส่บ่เป็น บอกไว้ก่อนโอ้ยสิ้นข่อยสิสุกแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย มาบาดให้น่ะ มาคำแรกแหงหมานสดน้ำก่อน อ๋อ พี่น้องเอ้ยบาด มึง ข่อยเสียบสิ้นสดๆนี่แหละลงไป เตี๋ยวหมอนี่ฝีมือคุณสามี เป็นคนต้ม คนปรุงเครื่องสุอย่าง ข่อยก็มีหน้าที่กินจ้ะ กินสิน กินด้วยความหิวพี่น้อง น้ำยังห่อนอยู่พี่น้องเนาะ น้องสาวก็มาจุ่มจังซี่เห็นบ่พอให้มันสะเดือดจังซี่ สินจุ่มลงไป สินลงจุ่มไปไว้ มากิน ลูกชิ้น มันใหญ่หลายต้องได้ผ่าครึ่งพี่น้อง มากินก๋วยเตี๋ยว สุดแซ่บ สุดนัว ครัวน้องสา คุณสามีเฮ็ดเป็นแล้วเด้อจ้ะคุณผู้ชมนี่คุณสามีเฮ็ดเด้อจ้ะเด้อหมอนี่มา หอมหัวใหญ่กับบักพริก เห็นบ่ สินสุดๆเอาไว้ในถ้วย มันก็สะเดิดแล้วพี่น้องมากินนุ่มๆจังซี่ล่ะ สดๆมันจังแซ่บ สุดยอดความแซ่บความนัว อืมพุ่นน่ะ ยังมีอีกอยู่พี่น้องพุ่น เบิ่ง โหระพากระพักแขวเรืออยู่สวนพี่น้อง ทั่วงอกอยู่ตลาด สิ้นสดๆเด้งๆ หมูแตกหมูแดง เอามันไปละ ขั้นมันบ่เผ็ดมันก็บ่แซ่บพี่น้องเอ้ย น้ำสมุนไพรอุ่นๆลองข้อลงไป โอเคนะคะ ขอบคุณในมาลัยน้ำใจทุกเลิฟทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ Please welcome to Sakol Voradee USA. Thank you for your support. Don't forget subscribe, like, share, thumbs up. อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะเด้อ อยากให้ทุกคนมีแต่ความสุขสนุกสนาน คิดสิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนา คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง หวังสิ่งใดขอให้ได้ดังหวัง อย่านอนตื่นสาย อย่าอายทำกิน อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยวาสนา อย่าเสวนาคนชั่ว อย่ามั่วมายมุก อย่าสุขก่อนหาม อย่าพร่ำก่อนทำ อย่ารำก่อนเพลง อย่าข่มเหงผู้น้อย อย่าคอยแต่ประจบ อย่าคบแต่เศรษฐี น้องสาวคนนี้บ่แม่นเศรษฐีแต่เป็นคนดีมีน้ำใจ รับไมตรีดวงใจน้อยๆ น้องสาวไว้ในอ้อมใจทุกท่านด้วยนะคะ หลับให้ได้เงินหมื่น ตื่นให้ได้เงินแสน แบมือไปให้ได้แก้วมณีโชติโชคหายเยนะมาพาน มานหายเยนะกำกาย บ่เจ็บบ่จน ร่ำรวยกันทุกคนนะคะ I wish everyone healthy and success. Get everything you want that your heart desire. รักนะคะทุกคน Love you. แล้วพ้อกันใหม่จ้า สวัสดีค่ะ Bye bye. See you guys next time.